สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Facebook Fanpage Bibbi in Sweden นะคะ บีบีนะคะ อายุ ห้าสิบสอง ปีค่ะ อยู่ประเทศสวีเดนมา หก ปีจะ เจ็ด ปีแล้วนะคะ วันนี้มีเรื่องจะมาแบ่งปัน เพื่อนๆนะคะ คนไหนนะคะที่จะเตรียมตัวย้ายเข้ามาอยู่ที่ประเทศสวีเดนตามคุณแฟนมานะคะ ว่าคุณนอกจากเตรียมใจมาแล้วนะคะ ที่จะตามคุณแฟนมา คุณจะต้องเตรียมตัวหรือเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ เอ่ออันแรกที่บีบีจะพูดก็คือเอกสารเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการศึกษานะคะ เพราะว่าเมื่อคุณย้ายมาอยู่ที่ประเทศสวีเดนแล้ว คุณภาษาหลักของที่นี่ก็คือภาษาสวีดิช ซึ่งแม้มีหลายคนจะพูดภาษาอังกฤษได้ แต่ว่าในสังคมทั่วไปในกิจการทั่วไป เอ่อในที่ทำงานทั่วไปเขาจะใช้ภาษาสวีดิชเป็นหลัก เหมือนบ้านเราใช้ภาษาไทยอะค่ะ ถึงแม้บางคนจะพูดภาษาอังกฤษได้อะไรประมาณนั้น ก็จะเป็นเรื่องหลักฐานการศึกษานะคะ ก็คือ ไม่ว่าคุณจะจบการศึกษาจากประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าชั้นไหนก็ตามป สี่ ป ห้า หรือม สาม ม หก หรือมหาวิทยาลัยนะคะ ก็คือบีบีอยากจะแนะนำให้คุณนะคะ ติดต่อไปที่โรงเรียนของคุณเพื่อขอใบรับรองการศึกษานะคะ ก็คือใบเกรดนะคะ ใบทรานสคริปต์นะคะ ที่บอกเราว่าวิชานี้ได้เกรดอะไร วิชานี้ได้เกรดอะไรเนี่ยค่ะ ให้ไปติดต่อที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็ บางโรงเรียนสามารถออกใบทรานสคริปต์อันนี้ค่ะ ให้เราเป็นภาษาอังกฤษได้ ซึ่งจะดีมากเพราะเราไม่ต้องเอามาแปลที่นี่นะคะ เอ่อแล้วก็ให้โรงเรียนประทับตามาด้วยนะคะ เพื่อเป็นเป็นว่าเอกสารนั้นเป็นของจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนื่องจากว่าใบรับรองการศึกษานี้เราจะเอามาใช้ในการประกอบเทียบวุฒิกับประเทศสวีเดนนะคะ ว่ามีวิชาไหนที่เราเรียน ไปแล้ว แล้วมันไปเทียบวุฒิได้กับวิชาไหนของประเทศสวีเดนนะคะ หรือแม้กระทั่งที่มหาวิทยาลัยก็ตามนะคะ ก็ให้ติดต่อมหาวิทยาลัยนะคะ เพื่อขอ ใบรับรองเกรดเนี่ยค่ะ เป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ประทับตามมานะคะ ซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย จบมานานแล้ว ไปขอไม่ได้หรอก ไม่จริงค่ะ บีบีย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดนเมื่ออายุ สี่สิบหก นะคะ แล้วคิดเทียบกลับไปดูว่าบีบีจบม หก เนี่ย ตอนอายุ สิบเจ็ด สิบแปด มันห่างไปต้อง สามสิบ ปีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังกลับไปขอที่โรงเรียนได้นะคะ คืออยากให้เตรียมอันนี้มาเพราะมันจะใช้ประกอบการเรียนนะคะ หรือ ใครที่ทำงานบริษัทห้างร้านต่างๆ แล้วก็สามารถขอใบรับรองการทำงานมาได้นะคะ เป็นภาษาอังกฤษก็ดีก็ถือมาค่ะ เพราะว่าเผื่อเราจะติดต่อหางานทำนะคะ เราสามารถที่จะแจ้งให้กับ สำนักงานจัดหางานที่สวีเดนได้ค่ะว่าเราเคยผ่านงานอะไรมาบ้าง เรามีประสบการณ์อะไรมาบ้างนะคะ หรือคุณไปร่ำเรียนอะไรที่มันเป็นพิเศษพิเศษมา แล้วมีใบรับรองใบประกาศมา เช่นคุณไปเรียนตัดผม เอ่อคุณไปเรียนเอ่อนวดแผนไทยมาหรือมีใบประกาศอะไรมา ก็ถือถือติดมาค่ะ เพราะว่ามันอาจจะได้ใช้ประโยชน์ในการในการหางานในวันข้างหน้าได้นะคะ แต่หลักๆแล้วคืออันแรกคือคุณต้องมาเรียนภาษาสวีดิชก่อนนะคะ อันนี้ไม่ต้องไปกังวลว่าโอ้ยยาก เพราะถ้าง่ายมันไม่ไม่ไม่ต้องเรียนค่ะ การที่เรามาเรียนภาษาสวีดิชจะยิ่งดี เพราะว่าเราจะสื่อสารกับคุณแฟนของเราได้ดียิ่งขึ้น เพราะการมาใช้ชีวิตคู่มันไม่ใช่แค่มาคุยแค่ว่าฉันรักคุณ ฉันคิดถึงคุณ แต่มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตที่เราต้องตัดสินใจร่วมกันทั้งเรื่องเล็กและเรื่องใหญ่นะคะ ก็อยากให้เตรียมมานะคะ แล้วก็จะได้ใช้ประโยชน์ในวันข้างหน้า เดี๋ยวคลิปหน้านะคะบีบีก็จะมาเล่าว่า ถ้าคุณย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดนเมื่อตอนที่คุณอายุมากแล้วนะคะ เหมือนบีบีเนี่ย แล้วคุณจะทำไง คุณจะไปเรียนที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ บีบีจะมาบอกคร่าวๆนะคะ สั้นๆให้ฟังนะคะ เพื่อคุณจะได้ไม่ต้องกังวลใจอะไรนะคะ หรือคนบางคนที่คิดว่า ถ้าฉันมาอยู่แล้วนะฉันจะมีรายได้ได้ยังไง ถ้าฉันยังต้องมาเริ่มเรียนภาษาสวีดิชบีบีมีทางออกให้ค่ะ เดี๋ยวรอดูคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ